สวัสดีค่ะ อร่อย กินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดมาทานข้าวหน้าหมู่บ้านเสนานะอร่อยนะ
มาทานข้าวหมู่บ้านเสนา รบมีเสียงหมาหน่อยนะคะ
มาอุดหนุนได้นะจ๊ะ เออฉันรำคาญทำไมเขาเลี้ยงหมา ค่ะร้านสถานีเช็คอิน รสชาติอร่อย ใช้ได้เลย
มาทานด้วยกันนะคะ
มาทำด้วยกันค่ะ รสชาติดีเลยค่ะ รสชาติดีจริงๆ
ข้าวผัดแหนมนะคะ
อร่อยสุดยอด น้องเขาผัดได้อร่อยเขาทำไงอ่ะ ปากเหม็น พูดถึงว่าทำอาหารอร่อยนะ
อยู่ในหมู่บ้านเสนานะคะ
เขามีความสามารถเนาะ
มาทานกันได้ค่ะ นี่ค่ะ
เช็คอิน
ข้าวเช้าคุณแม่นะคะวันนี้ กินกี่โมงอะข้าวเช้า จะเที่ยงแล้วนะคะ เพิ่งไป ทำงานมา ก็เลยแวะพามาทาน ข้าวผัดแหนม
นี่มาอีกแล้ว
อันนี้
ให้ดู
มีผัด
ผัดอร่อยมียังไม่ได้ชิมชิมเลยไหม
กิน นี่นะคะ มีผัด
ชิมหมี่เลยแล้วกันเนาะ
อันนี้ของแม่นะ
ของแม่คนเดียว หมี่กระเฉด
มีกระเฉด
จริงๆหมี่กระเฉดนี่ทานที่เมื่อก่อนนะ อยู่ไทย ตรง รสชาติของภัตตาคารจบ มันโอเคมาก นึกว่าน้องเขาทำอาหารเป็นเจ้าของแบบทำเชฟแน่เลย
ฝากให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะ ช่วยเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
ใช่ฝากหน่อยนะคะ FC ที่น่ารัก คุณแม่น่าสงสาร
คุณแม่ผู้น่าสงสารค่ะ กินข้าวสลับกันนะคะ
สงสารที่กินเก่งเลยแหละ
กินเก่งมาก เลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปอยู่วัดละ
ใช่
<laughs>
วัดที่ไปเมื่อคืน
ขำๆกันนะคะ เหมือนมืดฝนเลยนะคะวันนี้ เหมือนฝนจะตก แต่ก็มันอ้าว มันไม่ค่อยมีลม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ บางทีคำพูดคำจาชอบพูดแกล้งชอบพูดเล่นกันนะคะ จะได้ไม่เครียด อย่าไปซีเรียสมากนะคะ <laughs>
ชอบพูดเล่นกับแม่เนาะ
ใช่ค่ะ ชอบพูดเล่นแกล้งกัน จะได้ไม่ต้องแบบ ไอ้นี่กันนะคะ
สงสัยนี่ต้องไว้มื้อเย็น
กินไม่ไหวแล้วเหรอคะ
ผมแน่น
โอ้โห แน่นละ
มันเยอะอ่ะ ผัดให้เยอะมากอ่ะ พี่น้อยต้องผัดให้เยอะนะ
โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ